สวัสดีทุกคนค่ะ ก็กลับมาพบกับคลิป 12 ราศีกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ คลิปนี้เราจะพูดถึงการที่ดาวพุธกับดาวเกต ย้ายราศีกันในเดือนตุลาคมเนี้ย ดาวสองดวงเนี้ยย้ายแล้วจะมีผลกระทบอะไรกับชาวราศีธนูกันบ้าง เราก็มาดูกัน เราจะเริ่มต้นที่ ดาวพุธก่อนนะคะ ดาวพุธเนี่ย วันที่ 6 ตุลาคมเนี่ยจะย้ายมาอยู่ที่ราศีตุล มาอยู่เรือนราภะของคุณ ราภะก็หมายถึงเรื่องของโชคลาภก็ได้อะไรก็ได้นะคะ จะเป็นเงินสดของกินของใช้ของสวยของงานมันได้หมด ทีนี้ ดาวพุธเนี่ย เขาเป็นดาวเจ้าเรือนอะไรของคุณน่ะ เป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิกับกัมมะใช่ไหมคะ เขาจะอยู่ตรงเนี้ยจนถึงวันที่ 24 ตุลาคมนะก็บอกว่า ปัตตนิยุรพะ คู่ครองคุณเอง หรือหุ้นส่วนก็ได้ จะให้โชคลาภคุณหรือ คู่ครองคุณทำให้คุณมีความสุขก็ได้ มีการพูดจาแบบก็ได้พูดจาไพเราะ พูดจาแบบ โรแมนติกก็ได้ มีอารมณ์แค่พูดจาหวานแหวว หรือมีการพาไปกิน ไปเที่ยวไปกิน ซื้อของใช้ อะไรก็ได้ หรือพากันไปท่องเที่ยวที่ไหนก็ได้ คือมีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับตัวคุณเองนะ และทีนี้ดาวพุธเองก็เป็นดาวเรือนกรรมะอยู่ในเรือนอภะใช่ไหมคะ การงานของคุณน่ะ จะเกิดรับผล แต่จะเกิดในรูปแบบไหนเนี่ยของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะ แต่ว่าเกิดแล้วเป็นสิ่งที่ดี ทีนี้นะก็บอกว่าถ้าการเงินคือเกิดในสิ่งดีๆ บางคนอาจจะเป็นเรื่องของได้เงินสดมาเนี่ยนะมองว่า ถ้าคุณได้เงินสดแล้วนะ ทำวันถ้า เก็บไว้เป็นเงิน เก็บสักส่วนหนึ่งนะ จัดสรรปันส่วนกันให้ดีๆ แบ่งไว้เป็นเงินเก็บส่วนหนึ่ง เพราะเดี๋ยวพอวันที่ 24 ตุลาคมเนี่ย ดาวพุธคุณน่ะจะย้ายมาอยู่ที่เรือนวินาศ แล้วดาวเจ้าเรือนวินาศคือดาวอังคาร พุธอยู่ในอังคารเขาเรียกคู่วิวาทะคู่ขัดแย้ง เนี่ยก่อนหน้านี้การงานคุณได้เงินมาแล้วเห็นไหมพออยู่ในวินาศเรามาดูก่อนว่า ปัตตานีอยู่ในวินาศเนี่ยถ้าเรามองในมุมบวกค่ะ คู่ครองคุณเนี่ย จะช่วยเหลือเกื้อกูลตัวคุณนะแต่จะช่วยเหลือในรูปแบบไหนก็ต้องดูแต่ละคน แล้วถ้าเรามองในมุมลบเนี่ย ก็หมายถึงปัญหาอุปสรรคต่างๆเกิดขึ้น หรือโรคภัยก็ได้ เราก็ต้องมาดูว่า คู่ครองคุณเนี่ย ไปสร้างปัญหาอะไรไหม ก็ต้องไปดูกันนะเพราะแต่ละคนก็เป็นเรื่องอะไรต้องไปปรับเปลี่ยนตามหน้างานถ้าดูตรงเนี้ยนะเลยมองว่าเป็นดาวพุธน่ะเป็นเรื่องของคำพูดหรือเปล่าไปพูดอะไรให้เขาให้คนอื่นเขาไม่สบายใจไหมมันเลยส่งผลให้กับตัวคุณด้วยและตัวคู่ครองด้วยก็ได้ หรือการที่เขาไปคอมเมนต์อะไรในสื่อออนไลน์เองแล้วไม่มันจะเกิดปัญหาเกิดขึ้นก็ได้อันนี้คือให้ดูแต่คนนะคะรวมถึงในเรื่องของ สุขภาพน่ะ อาจจะมีการมี ไม่สบายตรงเครื่องอวัยวะส่วนนั้นก็ได้อาจจะเป็นแขนปากกระเพาะท้องอาจจะเป็นท้องเสียก็ได้คือมันมองได้หลายมุมแต่น้ามองว่าให้ทุกคนน่ะไปปรับเปลี่ยนตามหน้างานแต่หลักๆแล้วถ้ามันเป็นเรื่องของคำพูดหรือสัญญาต่างๆเนี่ย น้ามองเลยว่า มันมีวิธีแก้ไข แต่ทุกคนเองก็ต้องอย่าใจร้อนให้ใจเย็นๆ คือถ้ามีใครพูดอะไร ติเตียนในทางที่ไม่ดีเนี่ย พูดอะไรที่ไม่ดีใส่ตัวคุณเองหรือคู่ครองคุณนะไม่ต้องไปต่อล้อต่อเถียงเดี๋ยวนี้ หลักฐานน่ะมันก็สามารถเก็บกันได้ง่ายมีมือถือถ้าเราไม่ใช่คนผิดนะมีมือถือเราก็ถ่ายไว้ไม่ต้องไปทะเลาะกับเขา เอาไป หาตำรวจก็ได้คืออันนี้คือให้แก้กันไปนะคะ และทีนี้ ถ้าเรามาดูเรื่องของการงานกันบ้าง กัมมะมาอยู่ในวินาศ มองงี้เลยนะ บางคนเนี่ยในมุมบวกนะนะคิดว่าการงานของจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นหรือบางคนจะต้องไปทำงานอยู่ที่เบื้องหลัง หรือไปทำงานที่เกี่ยวข้องกับ งานที่เป็นความลับก็ได้ หรือบางคนน่ะ การงานคุณเองอ่ะ จะต้อง ก็ได้ มีความ ซับซ้อนมากขึ้นก็ได้เรื่องของการงานคุณนะ หรือการงานคุณเองจะต้องไปเกี่ยวข้องกับคนใกล้ตัวแต่ทีเนี้ยอยู่ในเรือนอย่างเงี้ยนะก็บอกว่า ไม่ว่าเป็นงานเรื่องอะไรก็ตามบางทีเราอาจจะมีความคิดเห็นที่ไม่ตรงกับคนอื่นก็ได้หรือ มีการติฉินนินทาเรื่องของการงานมีความอิจฉาริษยาเกิดขึ้น หรือมีการใส่ร้ายป้ายสีเกิดขึ้นเช่น อย่างที่น้าบอกว่าบางคนการงานมีการเปลี่ยนแปลงบางทีคุณอาจจะได้รับการเปลี่ยนแปลงให้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเนี้ยมันอาจจะมีคนอิจฉาคุณเองก็ได้นินทาคุณเองก็ได้ตรงนี้นะน้าบอกตามตรงว่า ถ้ามีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นไม่ต้องไปโต้ตอบใดๆทั้งสิ้นเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์ให้เองว่าคุณเป็นแบบที่เขาพูดกันหรือเปล่า นี่คือ ถ้ามีแบบเนี้ย ระงับความโกรธความโมโหให้ได้ ปัญหาจะไม่เกิดขึ้นเลย ต้องให้ไปปรับกันตามสถานการณ์นะ ถ้าเรามองในมุมลบเนี่ยวินาศหมายถึงปัญหาอุปสรรคต่างๆก็ได้รวมถึงโรคภัยกรรมวินาศนี่ก็มองว่า บางทีการงานคุณเองต้องไปแก้ไขปัญหาตรงนั้นก็ได้นะ ก็ต้องไปดูว่าไปแก้ไขยังไงอะไรกันของแต่ละคน ก็แบบที่บอกอาจจะเป็นเรื่องของเนี่ยคำพูดสัญญาเราก็ต้องไปดูนะสัญญาเราทำอะไรอาจจะเป็นการแก้ไขไหมเขียน เรียบร้อยไหมเรื่องสัญญามีข้อตก บกพร่องอะไรไหมก็ต้องวนไปนะคะ หรือถ้ามันไม่สบายเงี้ย อาจจะเกิดจากอะไรอะความเครียดก็ได้ เครียด ตรงกระเพาะเรา มันก็เป็นไปได้หมดในเรื่องของโรคภัยก็ต้องไปดูตามหน้างานเนาะหรือทำงานเยอะออฟฟิศซินโดรมเองก็ต้องระวังเรื่องอุบัติเหตุเรื่องการทำงานอย่างคนที่ทำงานก่อสร้างหรือคนที่ใช้พวก เครื่องมือเครื่องไม้เครื่องมือช่างซ่อมต่างๆคุณก็ต้องระวังเหมือนกันนะคะอันนี้ก็ดูของแต่ละคนนะคะทีนี้ที่ดาวเกตกันมั่ง วันที่9ตุลาคม ดาวเกตคุณอะ จะย้ายไปอยู่ที่ ราศีพิจิก อยู่ที่เรือนวินาศปุ๊บ เกตมาอยู่เรือนวินาศ ต้องบอกก่อนนะดาวเกตเป็นเรื่องของอะไรดาวเกตจะเป็นเรื่องของจิตวิญญาณก็ได้สิ่งลี้ลับก็ได้นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้รวมถึงพวกวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังต่างๆ แล้วก็ เป็นการต่างประเทศก็ได้นะอันนี้คือต้องดูแต่ละคนนะคะว่าเป็นเรื่องอะไรกันที่เอาไปใช้ตามหน้างานนะทีนี้พอเกตไปอยู่ที่ดาวอังคารอยู่เรือนวินาศเนี่ยหมายความในมุมบวกก่อนนะมุมบวกนะก็มองว่า คุณอาจจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือคุณอยู่ก็ได้ หรือเป็นสิ่งลี้ลับก็ได้อันนี้คือต้องบอกก่อนนะมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะ ก็มองไปตรงนี้ หรือบางคนเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรนะ เกตไปอยู่ในได้ก็จะมีการ ก็ได้ เดินทางไปต่างประเทศก็ได้ มีเกณฑ์ติดต่อ คู่ค้าหรือชาวต่างชาติอย่างลับๆไม่เปิดเผยก็ได้คือมันมองได้แต่มุมแต่ให้ไปปรับเปลี่ยนตามหน้างานของตัวเองแล้วกันค่ะ เห็นไหมแล้วทีเนี้ยดาวเกตก็ไปเล็งกับตำแหน่งอริของคุณอันนี้ก็ต้องระวังศัตรูเหมือนกันนะ ก็ต้องระวังนิดนึงหรือ โรคเก่าโรคประจำตัวอาจจะกลับมาเป็นอีกก็ได้นะคะ ทีนี้เรามองในมุมของที่ว่าเป็นปัญหามุมลบเนี่ยวินาศก็หมายถึงปัญหาต่างๆเกิดขึ้นรวมถึงโรคภัยด้วยใช่ไหมคะ อาจจะเป็นอะไรเนี่ย เขาเรียก เกิดจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้หรือสิ่ง ลี้ลับก็ได้ที่น้าบอกเมื่อกี้นะรวมถึงเขาเรียกว่า วัตถุมงคลต่างๆของคุณเองก็ได้ที่คุณเคารพนับถือแต่ละคนเนี่ยก็อาจจะเกิด ปัญหาคุณเองก็ได้เหมือนกันคือก็ต้องไปดูตามหน้างานว่าเกิดในเรื่องอะไรแต่ทีนี้เราบอกว่าบางทีก็อาจจะเป็นเรื่องของ เพราะเร็งกับที่บอก เรามีศัตรูเก่าไหมก็ต้องระมัดระวังแม้กระทั่งใครที่มีบนอะไรไว้เนี่ย ไปแก้บนด้วยนะอย่าลืมไปแก้บนละกันอย่างเงี้ยมันก็เป็นไปได้หมด เลยมองว่า ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง อะไรต่างๆก็ตามเนี่ย มันอยู่ที่คำพูดของคุณแหละ หลักๆเลย เพราะว่าเป็นดาวพุธใช่ไหม และอยู่ในเรือนอังคาร ถ้าเราสามารถเป็นคนที่ใช้ คำพูดที่ดีได้พูดจาเรียบร้อยพูดจาแบบ ไม่ กระโชกฮากไม่ ผงผางไม่เอะอะไม่เสียงดังพูดจาให้มีหางเสียงอ่ะเพราะบางคนพูดจาไม่มีหางเสียงพูดจาห้วนๆด้วนๆอะไรเงี้ย คือ ให้ดูของแต่ละคนว่าเป็นเรื่องไรแต่พยายามพูดจากันดีๆนะคิดว่าปัญหาต่างๆที่ควรเจอสามารถแก้ไขได้กันทั้งนั้นนะ คือก็ต้องดูกันนะคะ ทีนี้เราก็ดูว่า ดาวเกตเขาอยู่ตรงนี้แล้วเนี่ยอยู่ประมาณ จนถึงวันที่4นะ ตั้งแต่9ตุลาคมจนถึงที่4ธันวาคมค่ะ พอดาวเกตเขาเดินน่ะเขาเดินเขาโคจรเนี่ยและองศาเขาถ้าไปสัมพันธ์กับดาวพุธปุ๊บ มันจะเป็นเรื่องอะไรบ้างล่ะ ดาวพุธก็คือเป็นเรื่องของปัตตานีใช่ไหม ก็มองว่าคู่ครองคุณอาจจะมีความวิตกกังวลเกิดขึ้นก็ได้นะหรือคุณอาจจะได้เจอหุ้นส่วนที่ เป็นชาวต่างชาติก็ได้ แต่นี้ก็ต้องดูนะของแต่ละคนเรื่องอะไร แล้วก็ พุธเป็นดาวเจ้าเรือนการงานเนี่ยการงานคุณน่ะ อาจจะได้ติดต่อกับชาวต่างชาติ หรือ เกี่ยวกับเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้เครื่องรางของขลังวัตถุมงคลต่างๆก็ได้การงานคุณอาจจะเกี่ยวตรงนั้น หรือคุณอาจจะมีการเซ็นสัญญาอะไรกับชาวต่างชาติเนี่ยนะมองว่าแบบที่บอก ระมัดระวังเรื่องการสัญญาต่างๆดูให้ดี ว่ามีจริงไหมการทำสัญญาชาวต่างชาติเนี่ย เขามายังไงมีการ พูดเท็จจริงยังไงก็ต้องดูกันให้ดีนะคะตามหน้างานของแต่ละคน ทีนี้นะก็มองว่า ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยอยู่ที่ตัวพวกคุณหมดเลย เพราะอะไรอ่ะคุณเป็นคนเขียนชีวิตตัวคุณเองกันนะ ถ้าคุณเขียนชีวิตคุณไปในทาง ก็ได้ทางเดินที่ดีเนี่ย ยังไงอ่ะคุณก็จะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นในระหว่างทางอ่ะมันอาจจะมีอุปสรรคปัญหาเกิดขึ้นบ้าง แต่บอกแล้วไงคนที่ ยึดทางดีเนี่ยยังไงคุณก็ต้องทำบุญทำไรผลบุญกุศลเนี่ยจะช่วยเหลือเกื้อกูลตัวเองให้ผ่านพ้นอุปสรรคตรงนั้นไปได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามคุณจะผ่านพ้นไปได้แต่ถ้าใครเขียนชีวิต ในทางที่ไม่ดีมันก็จะออกไปในทางที่ไม่ดีได้เหมือนกันนะก็เลยมองว่า ทุกอย่างอยู่ที่การกระทำของพวกคุณนะ และจำไว้อย่างว่าไม่มีใครสามารถแก้กรรมให้คุณได้ นอกจากตัวคุณเองทั้งนั้นแหละ คุณก็เป็นคนแก้กรรมเอง และอย่างนึงไม่ต้องไปเสียเงินให้ใครด้วย วิธี เยอะแยะ คุณจะทำแบบไหนอะ คุณจะไปปฏิบัติทำอะไรก็ว่าไป คุณจะทำไมไป ไม่ชอบไป วุ่นวายกับคนอื่นเขาอยู่กับบ้าน หนังสือสวดมนต์มีหยิบขึ้นมาสวดมนต์ มาไหว้พระ นั่งสมาธิก็ว่ากันไป 5 นาที 10 นาที นี่ก็เป็นบุญหมดเลย แม้กระทั่งบุญกุศลที่คุณดูแลคุณพ่อคุณแม่คุณเองอะ พระในบ้านเนี่ย ก็ได้บุญเหมือนกัน เนี่ยมันมีวิธีหลากหลายที่เราจะหยิบขึ้นมา ใช้มาทำเพื่อที่จะ ทำให้สิ่งที่เราเจอนะ ที่สิ่งที่ไม่ดีที่เราเจอเนี่ยเบาบางลงไป แล้วก็เจอสิ่งดีๆกับตัวคุณเอง มันมีอยู่รอบตัวเราแม้กระทั่งหลักคำสอนพระพุทธเจ้านี่แหละ คุณก็นำมาใช้ในชีวิตประจำวันได้เหมือนกัน ก็นักบอกว่าให้เรามองปรับเปลี่ยนมุมมองของแต่ละคนดูนะ ว่าเราจะหยิบยกขึ้นมาใช้แบบไหนรูปแบบไหนก็ว่ากันไปนะคะ อันนี้ก็ฝากไว้ตามนี้เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ แล้วก็ไว้เจอกันคลิปหน้า ก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปมากดติดตามกดแชร์ต่างๆ ก็ขอทุกคนได้พบแต่ความดีไม่มีความทุกข์นะคะ ถ้าในคลิปนี้มีเสียงอะไรบ้างก็ต้องขออภัยไว้ที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ